ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายสรุปเนาะ <coughs> หิวข้าวหรือยังคะ ยังใช่ไหมไหนใครหิวแล้ว ผู้ชายตอบก่อนเลยว่าหิวนะผู้หญิงเขาก็ยังแจ่มใสเบิกบานอยู่นะคะ ดีมากเลย ฟังเสียงเพลงธรณีกรรแสงเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ย รู้สึกสดชื่นแจ่มใสไหม หรือรู้สึกเหงาหงอยเศร้าสร้อย หรือรู้สึกอาลัย โหยหาคิดถึง หรือรู้สึกท้อแท้และซึมเศร้า มันมีอยู่ประมาณ4ตัวอารมณ์นะ <coughs> หนึ่งเพลงมันจะมีอยู่ประมาณ4ตัวอารมณ์ที่นำเรียนทุกท่านไปเมื่อตะกี้นี้ว่าท่านรู้สึกอย่างไรเมื่อฟังเพลง ธรณีกรรแสง รู้สึกยังไง ถ้า รู้สึกสดใส แช่มชื่นเบิกบาน หมายถึงท่าน รู้ตื่นและเข้าใจแปลว่าจิตท่านเป็นพุทธะแล้ว ถ้าท่านได้ยินเสียงธรณีกรรแสงรู้สึกโหยหา อาลัย ท้อแท้ หมายถึง